ตีนนะ
ทำทำไมอ่ะพี่ไอ
ทำทำไมทำทำไม
ไม่รู้จะเล่นอะไรไง
มันฟินเหรอหรือมันเมื่อย
หอมมาก
เมื่อย
ไอ้ไอ้ไม่มีไม่มีที่ยันหัวแล้วไอ้
แหวกแหวก ตลกอะ เยี่ยมหัว
ภูมิใจ
อืมอร่อย
ดีไม่อมเข้าไปด้วย
อืม
ปากเหม็นให้อมยาไอ้ใกล้ปากหมาแล้วเนี่ยปากหมาให้อม
ปากเหม็นให้อมยาปากหมาให้อม
อมอะไรลูก
ดอย
อมลูกอมมากกว่า
เออ
เออ
น้ำตาลเอาไว้นั่นมาหน่อย เอาน้ำเย็นใส่มาอีกแล้ว ย่าจะนั่งไอ้นี่นะเอ็นหลังละ
ย่ายังไม่ต้องนะ